ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องชัช วินเทจนะครับ นี้ผมจะมารีวิวตัว K125 ครับ Mark II ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ รถรุ่นนี้ผลิตเมื่อปี 1974 นะครับ นับถึงปัจจุบันก็ เกือบ 50 ปีแล้วครับ ครับ ติดตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูรอบๆมันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยรีวิวไปครับ รถรุ่นนี้ได้สภาพเดิมๆเลยนะครับ ดูโครงนะครับ โครงนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ไมค์ตัวนี้นี่คือขึ้นนะครับ ขึ้นใช้งานปกตินะฮะ โช้คนี้คือไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เบรกหน้าใช้ได้ล้อเดิมของเข้าเลยนะครับ นี่ครับ ไปดูไฟหน้า ไฟหน้านี่ติดนะครับ ไฟหรี่ไฟหน้าติด ครับ เครื่องยนต์นี้ก็ยังปอกเดิมอยู่นะครับ ปอกเดิมนี่คือจะมีความทนทานมากกว่านะครับ ขี่จะดีกว่ากันเยอะเลยนะครับ อัตราการเร่งดีขี่สนุกเลยครับคันนี้ แล้วก็ดูตัวถังครับยังเงาอยู่นะครับ ยางนี่ก็ ยังนิ่มอยู่เลยนะ เครื่องยนต์ตัวนี้แปลงเป็น CDI แล้วนะครับ สวิตช์กุญแจใหม่ครับ แบตใหม่ ระบบสายไฟตรงนี้เดินใหม่หมดเลยครับ บางโซ่ก็ยังมีครับเดิมๆนะ ตะแกรงเนี่ยครับ เดิมๆครับ ไฟเลี้ยว อยู่ครบนะครับ ไฟท้าย เบรกหลังนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ แล้วก็ คันสตาร์ท แกนสตาร์ทไม่มีเชื่อมนะครับ แกนเกียร์ไม่มีเชื่อม ด้านนี้ยางก็ดีครับเหมือนกัน นะ โลโก้ตรงนี้ยังอยู่ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องกันเลยครับ ติดง่ายเลยครับ นี่ฮะ เดินเบานิ่งๆเลยนะครับคันนี้ ขี่สนุกมากครับคันนี้เดี๋ยวถ้า ยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนขี่ให้ดูนะครับ คลิปต่อไปครับ เสียงแน่นๆเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปฟังเครื่องยนต์กัน มีเครื่องยนต์ครับ ถือว่าเงียบเลยนะครับเนี่ย โอ้ เนี่ยครับ มีไฟรี่เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูครับ ไฟหน้าติดนะครับ ภาพรวมถือว่าสวยมากนะครับคันนี้ ใครที่ชอบรถรุ่นนี้ก็คลิปนี้ก็เป็น แนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ฝาก ติดตามแล้วก็สามารถโทรสอบถามกันได้นะครับ เบอร์ที่ทิ้งไว้ ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ